แสนโชคดีที่มีธรรมช่วยนำทาง ส่องสว่างชี้ทางให้คลายมืดมน แม้ยามทุกข์ท้อในใจไร้กังวล ไม่สับสนทนแบกทุกข์อีกต่อไปความทุกข์ดังเปลวไฟ ที่เผาไหม้ไปทุกที่ ปัญญาดังสายน้ำ ที่คอยตามช่วยดับไฟ ครับไม่มีวาสนาต่อกัน โอกาสที่จะได้พบกันก็เป็นเรื่องลำบากคาถาดับทุกข์ตอนที่สอง เมื่อมุมมองเรื่องความดีต่างกัน จึงเป็นที่มาของสงคราม ในโลกใบนี้ไม่มีอะไร ถ้าคุณเข้าใจความจริงได้แล้ว ก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ทรัพย์สินเงินทองของกินของใช้ จะเป็นของคุณได้ต่อเมื่อคุณมีโอกาสได้ใช้ประโยชน์จากของนั้นๆ ความทุกข์ความกังวลจะทำอะไร คุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่ไปใส่ใจ เพราะความทุกข์เกิดจากความคิด ความคิดเป็นต้นเหตุของความทุกข์ กามเกิดจากการดำริ พายุลูกไหนก็ตาม ไม่สามารถล้มต้นหญ้าริมทางได้ ความทุกข์จะแบบไหนก็ตามไม่สามารถทำให้ผู้ที่มีจิตใจ ที่ได้รับการพัฒนาแล้วทุกข์ได้ หากคุณไม่กลัวความตายได้แล้ว ความทุกข์ ความกังวล ความกลัวก็ลดไปตั้งมาก เสียเวลา ในการเตรียมการ ยังดีเสียกว่า เสียเวลาในการแก้ไข ผู้ที่จะ เสื่อมหรือเจริญ ก็ดูได้ง่ายจากการกระทำ หากคิดจะทำสิ่งใด อย่า เดี๋ยวก่อน ต้องเดี๋ยวนี้ พระพุทธองค์ตรัสตำหนิบุคคลที่จะทำอะไรก็ผลัดวันประกันพรุ่งนั้นว่า มีแต่ความเสื่อมถ่ายเดียว คนดี ชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว คนชั่ว มักแพ้ใจตนเอง ความโชคดี มักเป็นของผู้เตรียมพร้อม อยู่เสมอ แรงจูงใจ น้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย การตำหนิเพื่อคนทำความดี กับคำชื่นชม เพื่อคนทำความดีนั้น คำชื่นชมจะมีพลัง มีอานุภาพมากกว่า การพูดดี กับการเป็นคนดีและการทำดีนั้นต่างกัน วันนี้กับวันพรุ่งนี้นั้นไม่เหมือนกัน คำสัญญา ที่ให้ในเวลาดีใจ กับคำพูด เวลาเสียใจนั้นเชื่อไม่ได้ สายน้ำเปลี่ยนใจปลา กาลเวลาเปลี่ยนใจคน อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเจ้าของ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ โชคดีของคุณ จากบ้านดินไร่สานรัก โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ